อ่านตามเนื้อผ้าของรัฐธรรมนูญนะครับ ผมคิดว่ามันก็แปลไทยเป็นไทยก็คือว่าถ้านายกดำรงเกิน แปด ปี มันก็เป็นสิ่งที่รัฐธรรมนูญนี้นี่ห้ามไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นเหตุผลใดที่จะมีการตีความในลักษณะอื่นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอิ่ม ก็ เอิ่ม ต้องรอดูนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตีความยังไงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่าควรจะเป็นกับสิ่งที่ผมคาดการณ์ว่าจะเป็นเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่เหมือนกันเสมอไป
อาแน่นอนครับ
นะครับเพราะว่า เราก็รู้กันอยู่ว่าที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็องค์กรอิสระทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งกกตปปชเนี่ยก็คือก็คือมีที่มาที่ เอ่อ ที่ยึดโยงกับ เอ่อสวที่มาจากการแต่งตั้งของคสช
ครับ อืม
นะครับ มันก็เลยไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนัก
อืม
ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับสังคมนะครับ ที่ว่าเอ่อ
ครับ
หลายๆครั้งเนี่ยที่เราคิดว่าการตีความ เอ่อ กฎหมายมันควรจะเป็นแบบนึงเนี่ยท้ายสุดแล้วเนี่ยคำวินิจฉัยมันดันกลับมาเป็นอีก อีก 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 อีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็น
ครับ
เป็นสิ่งที่ก็ต้อง ต้องจับตามองดูครับ